และทำไมต้องให้หมุนนะคะ การหมุนของกระถางมันเป็นมันมี ข้อดียังไงกับดอกไม้ของเรานะคะ เพราะเป็นการปั้นของลมนะคะ อันนี้เราใช้พลังงานลมปั้นเลยนะคะ เป็นเคล็ดลับที่ช่องคุณนายไอเดียยังไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องคุณนายไอเดียนะคะ กับดอกไม้แพรเซี่ยงไฮ้ดอกใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ วันนี้คุณนายไอเดีย จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ในการที่ทำให้กระถางแขวนแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นพุ่มแบบนี้นะคะทำยังไงถึงจะแขวนแล้วเป็นพุ่มแบบนี้นะคะย้อยกิ่งลงมาแล้วก็กิ่งตั้งขึ้นเนี่ยมองไม่เห็นกระถางเลยเห็นไหมคะ นี่มองไม่เห็นกระถางเลยนะคะ เขาจะย้อยลงมาแล้วก็ตั้งขึ้นเป็นเป็นพุ่มฟูแบบนี้นะคะ ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้นะคะ เพราะบางท่านนะคะ เวลาปลูกในกระถางแขวนแล้วเนี่ย กิ่งจะยาวออกมายืดยาวออกมาแบบไม่เป็น ไม่เป็นระเบียบค่ะ ยาวบ้างสั้นบ้างนะคะ ไม่เป็นพุ่มแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เป็นพุ่มเนี่ยดอกเนี่ยจะออกมาเสมอกันเลยนะคะ เขาจะออกดอกรอบกระถางเลยนะคะทำยังไงนะคะ แล้วก็ย้อยลงมาเป็นพุ่มแบบนี้ อ่าวันนี้นะคะเรา ก็จะมารีวิวที่แขวนกระถางด้วยนะคะ เราได้ที่แขวนกระถางมานะคะ สั่งเป็นเดือนเลยนะคะ เป็นที่แขวนกระถางพลาสติกนะคะนี่ สีขาวออกครีมครีมนะคะ น่ารักมากแล้วก็ใช้สะดวกสบายมากเลยนะคะ แล้วก็จะ มาเข้ากับหัวข้อวันนี้ด้วยนะคะ ว่าทำไมถึงเป็นพุ่มนะคะ เพราะว่าเราใช้ที่แขวนกระถางนะคะ กระถางเวลาเราปลูกนะคะ บางท่านที่ไม่มีที่แขวนนะคะ อาจจะไปวางนะคะ พอเราไปวางกับพื้นเนี่ยนะคะ เขาไม่สามารถที่จะยืดกิ่งออกไปได้อย่างอิสระนะคะ เขาก็จะไปชนนั่นชนนี่นะคะ ชนพื้นชนกับ กิ่งแพรเซี่ยงไฮ้ด้วยกันนะคะ บางท่านอาจจะไปวางติดติดกันนะคะ กระถางพอไปวางแล้วก็จะวางชิดชิดชิดกันนะคะ วางติดติดกัน อ่าพุ่มของเขาก็เลยออกมาไม่เป็นไม่เป็นระเบียบนะคะก็จะหนีเขาจะหนีกันนะคะ ถ้าเขาชนกันเนี่ยเขาจะหนีเขาจะเบนออกหรือ หรือเขาจะหันหาหันหาออกแสงนะคะ แสงแดดอยู่ทางไหนเขาก็จะชูไปทางนั้นก็ไม่เป็นระเบียบนะคะ แล้วทีนี้อ่ะเราก็จะมีที่แขวนแบบนี้เอามาแขวนเลยนะคะ ตอนนี้เราโปรให้เลยนะคะสิบห้าอันหนึ่งร้อยบาทมีไม่เยอะนะคะ มีแค่หนึ่งร้อยอัน เพราะว่าสั่งมายากมากเลยค่ะ คุณนายเดียก็จะเอามาใช้ ที่สวนด้วยนะคะ ก็มีค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ ถ้าเข้ามาที่เบอร์โทรที่แปะเขาไว้หรือจะลิงก์ที่อยู่ข้างล่างได้เลยนะคะ เอาวันนี้เราก็จะมา บอกวิธีใช้นะคะ เดี๋ยวอันนี้เราแขวนแล้วเราลงไม่ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าเราเอาลงวางเนี่ยเดี๋ยวกิ่งตรงนี้เขาจะหักนะคะ แขวนแล้วแขวนเลยนะคะ ส่วนมากเราจะมาวางไว้กับพื้น หรือวางไว้กับไม้นะคะ วางไว้กับโต๊ะไม้ พื้นไม้ หรืออาจจะเป็นชั้นวางต้นไม้นะคะ กิ่งเขาก็จะไปแตะแตะตรงไหนเขาก็จะหันหนีตรงนั้นนะคะ ธรรมชาติของแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสาย เดี๋ยวอันนี้เราเอาคุณนายไฮโซมาทดลองทำให้ดูนะคะ ว่าสะดวกสบายขนาดไหนนะคะสำหรับ ที่แขวนกระถาง ก็คุณนายไอเดียก็ใช้มาหลาย หลายอย่างแล้วใช้แบบลวดก็ใช้มาแล้วนะคะคะก็มาตกที่อันนี้นะคะก็มาถูกใจอันนี้เพราะว่าสะดวกสบายนะคะแบบเป็นลวดเนี่ยเขาก็แข็งแรงดีใช้ทนทานดีนะคะแต่ว่า เวลาเราร้อยนะคะเราต้องร้อยเข้าไปในรูนี่นะคะเวลาถ้าเขาถ้าเป็นที่แขวนกระถางที่เป็นลวดนะเราต้องร้อยลงไปในรูแล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ดึงเอ๊ะมันจะเท่ากันไหมบางทีก็อ้าวเอียงไปแล้วถ้าเรา กะ ลวดสามอันเนี่ยไม่เท่ากันนะคะกระถางเราก็จะเอียงนะ อ่ะแล้วพอเราถอดแล้วอะตรงลวดเนี่ยเขาก็จะขดงอนะคะไม่สามารถที่ เราจะเอาไปใช้ใหม่เนี่ย มันก็ร้อยเข้าไปในรูยากนะคะเพราะลวดมันงอไปแล้วนะคะส่วนพลาสติกอันเนี้ยมันสะดวกสบายนะคะ จะสะดวกสบายมากเพราะว่า เรา เราไม่ต้องไปไปกะแล้วว่าเอ๊ะจะเอียงไหมนะคะเราแค่เขาจะมี เงี่ยงเกี่ยวอยู่แบบนี้นะคะ เราจะใช้กับกระถางที่มีขอบแบบนี้นะคะถ้ากระถางไม่มีขอบเนี่ย ก็ใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นกระถางกระถางตั้งนะคะแต่เราเรา มีอยู่แล้วเราก็เอามาดัดแปลงแขวนได้นะคะ แต่ถ้าเราจะแขวนนะคะเราก็นี่เลยใช้อันนี้นะคะแค่กดลงไปนะคะเนี่ยกดลงไปกึ๊บ สะดวกมากนะคะ แล้วก็เราก็กะระยะเอาเลยนะคะว่าเราจะกดตรงไหนนะคะเราก็กดลงไปนะคะ กรึบลงไปได้แบบนี้เลยนะคะก็เท่ากันเลยนะคะเท่ากันเลยแล้วเรายกขึ้นมาได้เลยนะคะนี่นะคะหรือทุกคนจะใช้กับตะกร้าขนมจีนก็ได้นะคะเราจะปักแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายในตะกร้าขนมจีนนะคะเราก็ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะคะนี่ สะดวกสบายมากๆนะคะนี่ก็เราก็จะปักในตะกร้าขนมจีนก็ได้แล้วก็ไปแขวนนะคะแล้วก็เอาเอาเชือกต่อให้หมุนนะคะหรือว่าเราจะใช้ ตะกร้าใหญ่ๆแบบนี้นะคะก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้ตะกร้าใหญ่ๆแบบนี้เราก็ต้องใช้วัสดุที่ เบาๆหน่อยนะคะเราก็จะใช้กับมะพร้าวเยอะๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แต่ตะกร้าใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะคะนี่ใหญ่มากเลยนะคะ อืมค่ะนี่ ใช้ตะกร้าใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าเวลาเราใช้วัสดุใส่วัสดุในนี้นะคะเราต้องใช้วัสดุที่เบาๆนะคะใช้ดินให้น้อยๆนะอาจจะใช้แกลบดำ ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์รองก่อนนะคะเพื่อไม่ให้วัสดุเขาไหลเวลาเรารดน้ำนะคะ เราเราจะใช้แกลบดำหรือเราจะใช้แกลบดิบแกลบขาวใช้ กาบมะพร้าวสับนะคะเยอะๆนิดนึงแล้วก็ค่อยใช้ดินข้างบนนิดหน่อยค่ะ นี่ได้ทั้งหมดเลยนะคะใส่เสียบในตะกร้าก็ได้นะคะถ้าใหญ่ๆแบบนี้น้ำหนักเขาจะเยอะเราก็จะใช้เชือกมาต่อตรงนี้นะคะเพื่อความแข็งแรงนะคะ อ่ะสำหรับที่แขวนตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาบอกก่อนนะคะที่แขวนตรงนี้เขาจะทำมาแบบ อ่ะตรงนี้เป็นราวเล็กแล้วก็ราวใหญ่ขึ้นมาอีกนิดแต่ถ้าเป็นราวใหญ่มากกว่านี้เขาจะบิดนะคะเวลาแขวนปุ๊บเขาจะบิดแบบนี้เพราะว่า ราวที่เราแขวนน่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ย ราวที่เราแขวนตรงนี้นะคะถ้าใหญ่เกินไปนะคะ ถ้ามีขนาดใหญ่เกินไป ใหญ่เป็นหนึ่งนิ้วอะไรแบบนี้นะคะก็จะใหญ่เกินไป เขาก็จะบิดแบบนี้นะเพื่อเพื่ออ้าเพื่อที่จะได้เข้าไปได้เนาะแบบนี้นะคะความแข็งแรงก็จะน้อยลงนะคะ ะสำหรับวิธี วิธีนะคะเราก็จะใช้เชือกไนลอนนี่เลยค่ะ แล้วเราก็จะทำให้กระถางแขวนเนี่ยของเราเนี่ยหมุนด้วยนะคะ เราก็จะใช้เชือกไนลอนนะคะ ขมวดปลายเลยค่ะ ขมวดปลาย ขมวดปลายเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเราก็ไปมัดที่ ที่ราวแขวน นี่นะคะมัด มัดกับราวแขวนอันนี้ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะยิ่ง ยาวแค่ไหนเขาจะยิ่งหมุนได้เยอะ เราก็เอางวงตรงนี้นะคะ เกี่ยว เกี่ยวเข้าไปเลยนะคะ วิธีทำให้ที่แขวนเนี่ยทำให้กระถางหมุนนะคะนี่ เขาก็จะหมุนเลยนะคะเวลา เนี่ยเวลาถูกลม เวลาถูกลมเขาก็จะหมุนนะคะ ทำไมต้องให้หมุนคะเวลาเขาหมุนแล้วเนี่ยเขาจะปั้น เหมือนเราปั้นหม้อค่ะ อ่ะเดี๋ยวเอานี้นะคะแขวนเลยนะคะอ่ะแขวน เชือกยาวไปนิดนึงเดี๋ยว ล่นเชือกหน่อยนึง เราต้องมัดเงื่อนตายนะคะเชือกไนลอนเขาจะลื่นนี่นะคะ อะพอเราเกี่ยวแบบนี้แล้วนะคะช่วงหูตรงนี้ของที่แขวนกระถางเขาจะเกิดความแข็งแรงขึ้นมาทันทีเลยนะคะสามารถที่จะแขวนกระถางใหญ่ๆได้เลยนะคะเพราะว่าเขาจะไม่หลุดนะคะเขาจะไม่หลุดแล้วเขาจะเขาจะเกี่ยวไว้ตรงนี้เลยนะคะเขาเขาจะไม่หลุดออกมา เพราะว่า เชือกตรงนี้เขาเล็กนะคะเขาก็จะไม่หลุดแล้วเขาก็จะเหนียวแน่นนะคะถ้าตรงนี้ไม่หลุดถ้าตรงนี้ไม่หลุดแล้วเนี่ยเราสามารถแขวนกระถางหนักๆได้นะคะ เพราะตรงนี้เขาจะมีความอ่อนสักนิดหนึ่งเพราะเขาเป็น พลาสติกนะคะ นี่ แต่ถ้าทำแบบนี้นะคะความแข็งแรงก็จะเกิดขึ้นทันที กระถางนะคะเวลาถูกลมเขาก็จะหมุนนะคะ และทำไมต้องให้หมุนนะคะการหมุนของกระถางมันเป็นมันมี ข้อดียังไงกับดอกไม้ของเรานะคะ การหมุนของกระถางนะคะทำให้กิ่งของแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขากลมนะคะเขาเกิดอาการกลมเหมือนการปั้นนะคะ ปั้นการปั้นหม้อนะคะเวลาเราปั้นหม้อเนี่ยเขาก็จะมีมอเตอร์หมุนนะคะหมุนให้กลมๆนะคะ เราก็ใช้มือนะคะใช้มือปั้นไปว่าจะเอารูปทรงแบบไหนรูปทรงยาวทรงกลมนะคะเนี่ยก็เหมือนกันนะคะเวลาเขาหมุน เวลาเขาหมุนเนี่ยเขาจะปั้น ทรงของเขาให้กลมนะคะแล้วก็กิ่งเนี่ยจะย้อยออกมาแล้วก็ชูขึ้นเป็นระเบียบแล้วก็ อาดอกเนี่ยนะคะเขาก็จะได้รับแสงแดดทั่วถึงไม่ชูไปทางใดทางหนึ่งนะคะเขาก็จะออกดอกสม่ำเสมอรอบกระถางเลยนะคะแล้วก็กิ่งของเขาเนี่ยที่ยืดยาวออกมาเนี่ยเขาก็จะมีการเนี่ยมีทรงนะคะ มีรูปทรงที่สม่ำเสมอนะคะนี่เพราะเพราะเป็นการปั้นของลมนะคะอันนี้เราใช้พลังงานลมปั้นเลยนะคะเป็นเคล็ดลับที่ช่องคุณนายไอเดียยังไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะคะเรามาบอกให้ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ลองเอาไปทำตามกันนะคะสำหรับ วันนี้นะคะคุณนายไอเดียก็มาโปรนะคะที่แขวนกระถางที่เพิ่งได้มาเลยนะคะสดๆร้อนๆเลยนะคะ จากจีน <laughs> สั่งจากจีนนะคะ หนึ่งเดือนครึ่งนะคะถึงจะได้นะคะ อันนี้ก็ สิบห้าอันเนี่ยก็แบ่งปันไปให้ เอฟ ซี เพียงหนึ่งร้อยบาทนะคะก็มีค่าส่งห้าสิบบาทนะคะก็เพราะว่าค่าส่งก็ตามจริงนะคะนายเดียก็ส่งบริษัทแฟดค่ะแฟดนี่ก็เขาก็ยืน ห้าสิบบาทเลยนะคะกล่องเล็กนะคะเดี๋ยวอีกหน่อยนายเดียก็อาจจะเข้าไปได้ไปอยู่ในเมืองก็อาจจะได้ส่ง เจ เอ็น ที นะคะอาจจะลดค่าส่งลงมาได้บ้างนะคะ ตอนนี้แถวบ้านก็มีแต่แฟดอย่างเดียวเนาะ อ่า ก็วันนี้ก็คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ กับทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องคุณนายเดียด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณรักของคุณเนี่ยได้รู้ถึงเคล็ดลับ อันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้กันก็ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีสาระของช่องคุณนายไอเดียนะคะ จะได้รับคลิปทันทีที่คุณนายไอเดีย ปล่อยคลิปออกไปเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย หมุนหมุนหมุนอ่ะปั้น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 